ถนนท่าดินแดงเป็นย่านที่มีชื่อเสียงด้านอาหารการกินมาช้านานครับ แต่ว่าวันนี้เราขอนำเสนอร้านหนึ่งครับ ที่ขายคู่ถนนท่าดินแดงมายาวนานกว่า 60 ปีครับ กับร้านนี้เลย หมูสะเต๊ะโอกี ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าร้านหมูสะเต๊ะในย่านนี้มีอยู่หลายร้านครับ แต่ร้านเด็ดที่เป็นร้านในตำนานต้องยกให้ร้านโอกี่ครับเพราะร้านนี้เขามีประวัติยาวนานมาตั้งแต่รุ่นอาม่าอากงสืบทอดต่อกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับเรียกได้ว่าเป็นเจ้าเก่าขนาดแท้จริงๆครับและที่สำคัญคือร้านนี้สังเกตไม่ยากถ้าเห็นเตาปิ้งหมูเรียงรายยาวเหยียด นั่นแสดงว่าคุณมาถึงร้านโอกี่เป้าหมายของเราแล้วครับก่อนที่เราจะไปบรรยายความพิเศษของหมูสะเต๊ะร้านนี้นะครับต้องมารู้จักเจ้าของร้านรุ่น2ของโอกี่ก่อนครับอ่ะแนะนำตัวกันเลยครับเจ้
สวัสดีค่ะ ชื่อจิตตินันค่ะ เป็นเจ้าของร้านโอกีหมูเต๊ะท่าดินแดงค่ะ เปิดมาตั้งแต่สมัยรุ่นอากงอาม่าค่ะ เขาก็สอนสูตรสอนอะไรมาก็ช่วยกันขายของมาตลอด จนรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็มาสอนเราต่ออีกทีนึงค่ะ ชื่อร้านโอกีเนี่ยเป็นชื่อของแม่ โอกีเนี่ยภาษาจีนเนี่ยก็จะแปลว่าปลาดำ แม่เขาจะมีสัญลักษณ์ของเขา เขาจะมีปลาอยู่ที่ใต้คาง
และชื่อโอกี่ก็มาจากชื่อภาษาจีนของแม่นางคนนี้แหละครับ ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณแม่โอกี่นะครับเจ้าของร้านรุ่นก่อนหน้านี้ครับซึ่งแกเป็นแม่ค้านะครับขวัญใจชาวตลาดท่าดินแดงมาช้านานกว่า 60 ปีครับดูสิครับลีลาแกโอ้โห ดูกระฉับกระเฉงไม่น่าเชื่อเลยครับว่านี่อายุ 60 กว่าแล้วนะครับโอ้โหลีลานี่เหลือหลายซะเหลือเกิน ต้องบอกเลยครับว่ากลิ่นหมูสะเต๊ะที่เขากำลังปิ้งสดๆร้อนๆนี่มันหอมจริงๆอยากให้คุณผู้ชมมาอยู่หน้าเตาย่างแบบผมเหลือเกินครับเพราะว่าหมูสะเต๊ะของร้านนี้เขาหอมกรุ่นมากลิ่นนี่มันเตะจมูกโอ้โหสูดเข้าไปนะครับโอ้ยอยากสั่งซื้อกลับบ้านสัก100 ไม้ครับว่าแต่ร้านโอกี่นี่เขามีเคล็ดลับอะไรดีนะลูกค้าได้ติดอกติดใจมากว่า10 ปีต้องถามเคล็ดลับคุณเจ้เขาครับ
ใช้เนื้อหมูสันนอก ตัวหนึ่งเนี่ยจะมี2เส้น หมูสะเต๊ะเนี่ยเราก็จะใช้สูตรของเราหมักเครื่องเทศอย่างเข้มข้น เวลาขั้นตอนการย่างเนี่ยเราใช้ถ่านไม้กงกลาง ที่นี่น้ำจิ้มจะไม่ใสเหมือนทั่วไปค่ะ
มีหน้าล่ะทั้งกลิ่นหอมเครื่องเทศและกลิ่นไหม้ของถ่านเองเป็นเคล็ดลับของโอกิที่ทำให้หมูสะเต๊ะร้านนี้นะครับขายดิบขายดีมาจนถึงทุกวันนี้ อย่าพึ่งผมถามนิดนึงครับไอ้ที่ชุบน้ำเนี่ยที่คุณพวกพี่ที่ชุบน้ำแล้วเอามาย่างนี่มันอะไรครับเนี่ย
ก่อนที่เราจะปิ้งหมูเนี่ยเราก็จุ่มน้ำกะทิทำให้เนื้อหวานหอมนุ่มแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยไม่ติดเตาจนเกินไปแล้วก็จะทำให้ไม่ไหม้
แม่เคล็ดลับนี่เขาละเอียดอ่อนเยอะแยะเหลือเกินครับผู้ชมและนี่คือที่มาของสุดยอดหมูสะเต๊ะในตำนานร้านโอกีแห่งนี้ครับแต่ถ้าเราจะกินหมูสะเต๊ะให้อร่อยต้องทานควบคู่กับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะรสเด็ดขนมปังปิ้งกรอบๆและอาจาสดๆแบบนี้ครับและนอกจากหมูสะเต๊ะที่ขึ้นชื่อนะครับร้านนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กันนั่นคือตับสะเต๊ะอันนี้แหละครับบอกได้เลยว่ารสชาตินี้อร่อยไม่แพ้กันครับเพราะว่าตับสะเต๊ะของเขาจะไม่ขมและจะออกหวานๆอมนุ่มนะครับเอาเป็นว่าแค่เอามากินเปล่าๆนะครับไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแต่อย่างใดก็ยังอร่อยเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เพราะร้านนี้อร่อยแล้วก็หมูแบบไม่มันกลมกล่อมไม่หวานจนเกินไปพอดีพอดี
ไม้ใหญ่ดีอะครับ แล้วก็น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยครับ มันต้องมาชิมเองครับผม หมูเต๊ะโอกิล่ำลือนี่อร่อยจริงๆครับผม
ส่วนสนนราคาของหมูสะเต๊ะร้านนี้ครับอยู่ที่ไม้ละ 6 บาท ราคานี่อาจจะแพงไปสักนิดนะครับ แต่บอกเลยครับว่าด้วยคุณภาพและรสชาติครับแก้วแบบนี้ บอกเลยว่าแพงกว่านี้ ผมก็ซื้อครับ ว่าแต่ถ้าอยากจะมาทานหมูสะเต๊ะในตำนานร้านนี้ต้องมายังไงครับคุณเจ้
ถ้าจะมาทานหมูสะเต๊ะร้านโอกิต้องมาที่ปากซอยท่าดินแดง 11 ค่ะ ร้านเปิด 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
ถ้านึกถึงหมูและตับสะเต๊ะต้องนึกถึง หมูสะเต๊ะโอกี